หวาน
กำลังเก็บบักเงาะ นี่ บักเงาะกำลังสิเริ่มสุกแล้ว ได้จักเข่ง มี โอ้ย ต้องขึ้นข้างบน อยู่ข้างบนมันสุก ข้างบนสุกแล้ว นี่เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว ปีนี้พอได้อยู่ หน่วยเขียวๆก็หวานเนาะ นี่
มันมากินอันเน่าตัว
แมงจีนูนนะ แมงจีนูนหลายอยู่นะ
นู่นเห็น
โอ้ อยู่ข้างบนพุ้น ไหน
แม่บ่เห็นสูง แดงแป๊ด
แดง โอ้ย ใส่เบิ่งแน่ โน่น สุกสวยมากข้างบน สูง บักเงาะอยู่สูง เงาะมันต้นใหญ่แฮง 20 ปีแล้ว ตัวนี้อูดควันอยู่ข้างล่าง อูดควันข้างล่างพี้ สุกแดงแล้ว พวงใหญ่เด้ สวยสวย พุ่นน่ะ ตรงข้างบนพุ่นเนาะพุ่น สุก
เอาบันไดมาขึ้น
เดี๋ยวค่อยเอาบันไดมาขึ้น คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ